เออ เออ เออวิ่งมายังเหนื่อยเลย วิ่งมาจากบ้านเนี่ยคุณผู้ชมผมวิ่งมาเพื่อมาเติมน้ำมันแล้วก็ไปเอารถคืนด้วยนะครับเออผมอ่านในคอมเมนต์เนี่ยจากเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยเห็นมีคนบอกว่ารถไอ้คันนั้นน่ะเราสามารถเอามาแต่งได้นะครับไอ้รถที่ว่า เป็นคันแรกที่ว่ามันแถมมาให้อ่ะเราสามารถแต่งได้เพื่อที่จะสามารถแบกของได้เยอะขึ้นโดยการเอาแผ่นไม้มาวางเอาไว้นะซึ่งผมก็คิดว่า เออไม่สนอ่ะจะซื้อรถคันใหม่ส่วนไอ้รถคันคันนี้เนี่ยผมว่าเอาไปเก็บเอาไว้ที่บ้านก็ดีเหมือนกันเนาะก็คือจะได้เก็บทีเดียวเลยครับ นะเพราะว่าไม่อยากจะปล่อยทิ้งเอาไว้ประเดี๋ยวเจ้าของร้านขายรถเดี๋ยวมันเห็นปุ๊บรถเคยเอามาจอดเอาไว้เราเอาไปขายทิ้งดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้นั่นจะถึงแล้ว แกไม่มีสิทธิ์มายุ่งในรถฉัน ฝากจอดเอาไว้นานเกินเดี๋ยวมันขโมย เดี๋ยวมันเทินหายไปเฮ้ยใครไม่ในอ๋อนุ่นนุ่นแอบอยู่กูว่ามึงงัดรถกูไปแล้วอีโชรูมทั้งหลายแหล่นี่เห็นเขาบอกว่าเราสามารถเอาไม้วางไว้ข้างบนนี้ได้ใช่ป่ะเออเดี๋ยวขอไปเช็ครถดูหน่อยละกันนะคันต่อไปที่เราจะซื้อนี่คันไหนเนาะแต่ว่าผมว่านะผมจะซื้อไอ้คันคันนั้นแหละก็คือรถบรรทุกนะ คันนี้กระบะที่เราซื้อไปแล้วนี่ สองพันสามร้อย ซึ่งสามารถบรรทุกวัวหรือว่าหมูเนี่ยได้อย่างละสี่ตัวนะครับบอกเลยว่าโคตรเยอะแต่ว่าเออตังก็เยอะด้วย <laughs> ตอนนี้มีอยู่ห้าร้อย เอาเป็นบรรทุกเลยทีเดียวนะรถบรรทุกเลยทีเดียวแล้วกันโอเคไปเอารถเรากลับบ้านด้วย ไปน้องเหงาไหม <laughs> มันบอกเก็บปล่อยฉันทิ้งไว้ที่นี่กับไอ้คนที่มันคิดจะขายฉันดูดิมันยังนั่งจ้องฉันอยู่เลย <laughs> เสียดายนะเนี่ยเจ้าของแม่งมาซะเกินไม่งั้นแม่งจะแยกชิ้นส่วนขายเพราะงั้นมึงรีบพากูกลับไปเลยนะ ไปกันกลับบ้านเรากันเถอะ เราจะไม่อยู่ในที่เฮงซวยนี้แล้วอ่ะแล้วก็เออผมว่านะผมจะอัปเกรดโรงนาเราแล้วนะเอาให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะสามารถเลี้ยงสัตว์ได้มากขึ้นนะเพราะตอนนี้เนี่ยรู้สึกแออัดใช่ป่ะพวกแกใช่มึงดูขนาดกูสิว่ากูแออัดหรือเปล่าพวกกูทั้งหลายเนี่ยเออก็คงอย่างนั้น <laughs> โอเคงั้นถึงเวลาขยายว่าแต่ขี้อย่างเยอะเลยนะ กินกินแล้วเก็บไว้ในท้องมั่งแน่บางขี้ไม่อยากให้เก็บด้วยนี่มันขี้ของฉันเฮ้ยแต่ว่าดูจากขนาดแล้วเด้ ไอตัวนี้นี่ผมว่ามันเหมาะแก่การเอาไปส่งเชือดแล้วนะฮะ เหมือนหน้าหนีแป๊บตัวใหญ่อุดมสมบูรณ์อ้วนท้วนที่น่ารักเลยทีเดียวเฮ้ยไม่น่ารักขนาดนั้นหรอกไม่น่ารักสิ <laughs> ไม่กูบอกว่าไม่เอาไปขายเลยดีไหมแต่ว่าผมว่าอยากจะลองเลี้ยงเอาไว้อีกสักประมาณ สักสามวันละกันโอเคนะอีกสักสามวันแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันยังไม่โตไปมากกว่านี้เนี่ยก็คงต้องเอาไปขายแล้วแหละไม่ต้องห่วงหรอกแกจะไปอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้ ใช่กับก้อนขี้ของมนุษย์ ส่วนวัวเนี่ยผมว่าถ้าเกิดจะเลี้ยงเนี่ยมันต้องเลี้ยงเยอะๆครับแล้วถึงจะคุ้มเพราะว่านมเนี่ยมันรีดได้นิดๆหน่อยๆเอง นะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้คุ้มเนี่ยต้องเลี้ยงเยอะๆเฮ้ยลูกไก่เกิดเอ๊ะหรือมีอยู่ตัวเดียว ตอนนี้มีสามตัวกับลูกไก่หนึ่งอะมันบอกยังเหงาเลยครับ ปิดแบบ <laughs> แกอยู่กับพวกผู้ใหญ่ไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวฉันเอ่อจะให้เพื่อนๆแกเกิดมาทีหลังแล้วกันแต่ตอนนี้เนี่ยเออตัวเมียกูไปขายหมดแล้วนี่หว่า ชิบหายแล้ว เออผมเอาตัวเมียไปขายหมดแล้ว <laughs> ลืมไปเลย ลืมนับ ชิบหายแล้วไอ้นี่ตัวผู้หรือตัวเมียวะเนี่ยอ่ะตั้งไว้ก่อนแล้วกันทั้งนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเราจะอัปเกรดโรงนาแล้วกันนะมาทำการขยายโรงนาตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเออมันเป็นแท้งนะครับเอ่อ extraction of water from underground อ๋อแท้งอันนี้เนี่ยก็คือมันเป็นที่ให้น้ำแบบอัตโนมัตินะครับอ่าก็คือเราจะไม่ต้องเติมน้ำให้มันอีกแล้วนะในโรงนาเนี่ยแต่ว่าเราต้องเอาอาหารมาให้อยู่นะ อืมเดี๋ยวค่อยอัปเกรดนะสองร้อยเนี่ยแพงจัง เอาอันนี้ก่อน อันนี้คืออัปเกรด barn size นะครับก็คืออัปเกรดโรงนาให้ใหญ่ขึ้นนั่นเอง จัดไปร้อยยี่สิบห้าอืมแล้วก็ <laughs> เออเห็นไม้แล้ว กูต้องเหนื่อยอีกแล้วสินะไอ้รถกระบะเนี่ยผมรู้สึกว่าผมลองเอ่อ ผมลองขนไม้ไปดูแล้วนะมันไม่สามารถที่จะขนไม้ได้นะครับไอ้รถกระบะเนี่ยเพราะงั้นเหมาะกับการล่าเนื้อมากกว่า เนี่ยเดี๋ยว เสียงอะไรกัน จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเสียงอย่างเยอะอย่างดัง อย่าบอกนะว่า อ๋อยังไม่เกิดมันบอกแน่สิมึงเอาแม่พันธุ์เราไปขายหมดแล้วเออเนอะลืม เดี๋ยวกูก็ซื้อไถ่ชีวิตคืนมาตัวหนึ่งแล้วกันขอโทษนะ แต่ตอนนี้เอามา test ก่อนนี่ไงไม้ผมไม่สามารถที่ขนไม้ไปได้ไอ้รถกระบะเนี่ย มันแบบอะไรวะซื้อมาขนไม้ไม่ได้คือมันขนได้แต่คันเล็กๆอ่ะ คันเล็กๆเนี่ยขนได้ แต่รถกระบะขนไม่ได้ผมนี่งงเลย เนี่ย แล้วก็เห็นว่าเอามาอัปเกรดแบบนี้ป่ะติดบนหลังคา เนี่ยแล้วก็ทำเป็นที่วางเนื้อได้ เอ่อครับโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะตอนนี้เนี่ยขอไปตัดไม้ก่อนปิ้นปิ้น ตัดไม้สร้างโรงนากูต้องเหนื่อยแล้วสินะเออ อ่ะขนไม้มาประมาณนี้ก่อนละกันขี้เกียจแบกไปเยอะ อย่างเยอะอย่างเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเราต้องเอาเออเอาถังน้ำมันด้วยคุณผู้ชมเพราะว่าเครื่องเลื่อยไม้เนี่ยมันต้องใช้น้ำมันด้วยนะครับซึ่งเราจะแบกมันไปยังไงดี พอดีขี้เกียจไปกับหลายรอบ อืม ตั้งไว้บนแผ่นไม้ได้ป่ะเออบนแผ่นไม้ ตั้งได้ป่ะตั้งได้ป่ะ ตั้งไม่ได้เฮ้ย เมื่อกี้แวบๆอ่ะอ่ะ ตั้งได้ไม้เป็นเดียวนี่ไงกูก็ตั้งได้อ้าว เช็ดฟักแมนทำไมไม่ไปกับพี่ น้องจะอยู่ตรงนี้รอสวรรค์วิมาไรเอาไปยังไงดีครับตั้ง ตั้ง ไม่มีทางเลือกงั้นก็ข้าอยู่ตรงนั้นข้าอยู่ตรงนั้น <laughs> ข้ารู้ไว้ก่อน <laughs> เออ ไปตั้งแยะยอมเติมน้ำมันลงรถคันนี้ด้วยโอ้ย อ้า โอ้ย นี่น้ำมันเอาลงเครื่องไปแม่งครึ่งถังแล้ว แล้วก็เอามาลงอันนี้ด้วยเออ นี่เพิ่มมาบุ๊บบ๊อบบุ๊บบ๊อบวิเพิ่มโคตรเยอะแต่ว่าน้ำมันในถังเนี่ยลดไปแค่นิดเดียวเองนะ เอ้ยถือว่าคุ้มอยู่อ่ะคุ้มอยู่ อ่ะเรื่อยเงี้ย รอประมาณสองชั่วโมงเลย
Two hours later.
อ่าเสร็จแล้วก็ดับเครื่องแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะขนไม้ไปนั้นขอมาประกอบรถก่อนให้กลายเป็นรถที่สามารถขนของได้เยอะขึ้นว่าแต่วางไงกันดีไงวางไว้ตรงๆหน่อยฮะ เอ้ย เอ้ยล็อกออนยากเหลือเกิน แล้วไม้ก็ไม่ตรงด้วยนะ อ่าประมาณนี้หลังคารถเรา <laughs> แบบอเนกประสงค์ในการบรรทุกเนื้อ เอาล่ะจากนั้นก็เอาไม้นี่เอาไปต่อลงนะ แล้วเก็บทีละแผ่นทำไมเก็บทีละสามมาสิโอเค จากนั้นก็ไปนอนก่อนนะมืดแล้วไอ้ทำแต่ค่ำๆเหรือไม่เอาเดี๋ยวตอกตะปูโดนนิ้วตัวเองเดี๋ยวมือแหก เออเดี๋ยวก่อนนอนเราต้องรีดนมวัวก่อนนะครับไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเปลืองวันไปวันหนึ่งเปล่าๆโดยใช้เหตุ วัวบอกกูจะนอนแสบตาปิดไฟด้วยไม่ได้แกต้องให้ผลิตผลกับฉันก่อนไม่นะฉันจะโดนแตะอังอีกแล้วมันจะจับนมฉัน <laughs> ก็จะรีดนมฮะอีกเป็นวัวไม่ใช่แหละรีดอีแดกอื้อโอ้ยอ่ะอ่ะ โอ้ โอ้ my god ฟินจุงเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอ้ยบอกเจ็บแล้วพอก่อน <laughs> โอเคพอก่อนก็ได้ติดติดติดหมูอ่าเดี๋ยวพี่ขอรีดเอ้ยหันมาจะออกเหรอไม่ไม่ แกไม่มีสิทธิ์ จากนั้นก็รีดอีกแล้วกันดูซิว่ายังมีอีกหรือเปล่า อันนี้เนี่ยหมูหมู <laughs> พอเปิดปุ๊บลุกขึ้นจะมาออกอะดิพอเห็นปิดปุ๊บแน่นอนต่อเลยเฮ้ย เฮ้ยมันคลานว่ะมันคลาน มันคลานจะออกโอ้โหความพยายามนี้มึงละเมอเหรอประมาณอืมฉันจะออกจากโรงนานี้แล้วนะอุตส่าห์ละเมอ <laughs> ละเมอมาดักหน้าประตูเลยอ่ะ กูไม่ออก นะโอ้ยโอ้ยมันบอกพอแล้วไม่มีนมแล้วนอนได้ยังเออนอนเถอะ ปึ๊บเปิดปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเดะเดะ <laughs> อีหมูดิแม่งเนียนละเมอว่ะมึงแกล้งละเมอหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้อะ ค่อยๆคืบคลานหายไป อีนี่ เดี๋ยวมึงระวังไว้เถอะอีกแค่สามวันเท่านั้นฉันจะเอาแกไปส่งขายถ้าเป็นเนื้อสเต็ก แต่ตอนนี้นอนก่อน เอาละเหลือแค่สองวันแล้วเพราะฉันนอนตื่นเช้า แล้วจากนั้นอีกสองวันแกจะกลายเป็นเนื้อชั้นดีแล้วก็มารีดนมอีก เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่อุ้ยมันขวาง ออกไปสิโว้ยเกะกะผมต้องเปิดออกว่ะ สงสัยไม่ยากอยู่อะครับ เอาอีกแล้วเอาแล้ว แกบังอาจทำให้ฉันหงุดหงิดฉันจะลงโทษแกโดยการลดเวลาการตายให้เหลือวันเดียวฮะนั่นนี้ใช่ฉันจะไม่ทนกับการกระทำที่ขวางโลกของแกอีกต่อไป จะจำมันเอาไว้ มาแกออกมาดิ แกคือตัวที่ฉันจะลงโทษเอ้ยแต่อยากก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันหิวตาย เอ้ยไอ้นี่ก็จะออกไม่ได้ไม่ได้ มานี่ไอ้น้องเข้ามาก่อน ฉันจะลงโทษวันพรุ่งนี้ฉันจะส่งแกไปขาย ด้วยความหมั่นไส้มีการ mark บอกเอาไว้ไหมเนี่ย mark ว่าเป็นไอ้ตัวนี้ทำการลงโทษเอ้ย ก็ไม่ต้อง mark อ่ะ เพราะมันอ้วนอยู่แล้ว น้ำข้าวยังเหลืออยู่โอเคจากนั้นก็อาจจะอาจจะจะออกเหรอ อืม น่าจะรีดได้อยู่อาจจะปะปะปะ ไอ้พวกนี้นี่เผลอไปไม่ได้รีดนมรีดนมเอื้อเอื้อ รีดรีดรีดไถเอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อโอ้ยนมคุณระบมไปหมดแล้วน่ามันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้อะนมแกมันขายได้นี่ ตอนนี้เรามีนมอยู่เท่าไหร่แล้วขอดูก่อน ยังไม่เต็มถังเลยประมาณครึ่งถัง เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปสร้างโรงนาต่อครับเราจะได้ขยายโรงนาให้กว้างขึ้นด้วยนะ ซึ่งตอนนี้ก็บอกเลยว่าก็ใหญ่แหละแต่ว่าสัตว์มันอึดอัดไม่ได้ต้องให้กว้างกว่านี้ถอยไปใกล้ๆหน่อย อ่ามาครับวาง อย่างดีเนี่ยที่ขยายเนี่ยก็คือติดไม้ไม่เยอะนะเพราะเธอติดเยอะดิอย่างขี้เกียจลืมไปว่ามันหยิบได้ทีละสามแผ่น นี่แน่ เออเสร็จเราสามารถขยายเอาให้มันกว้างได้ครับ เยดโดโคล่ามาช ลงนากว้างขึ้นครับแต่ว่า มันก็ภาระเยอะขึ้นนะโดยการโกยขี้พวกเองเนี่ย คราวนี้พวกสัตว์จะได้ไม่ต้องมาขวางหน้าประตูอยู่อะไม่โคตรเกะกะ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาขวางการเก็บขี้กูด้วย แล้วก็นี่ครับเราสามารถต่อเติมได้ เย็ดโดเอ้ยกูเสียอีกเท่าไหร่ <laughs> ร้อยยี่สิบห้าเหรอโตอะไรแล้วเนี่ยเป็นคอกเหรอ ร้อยยี่สิบห้าวะครับแล้วได้อะไรเดี๋ยวอย่าเกะกะอ่ะต่อปุ๊บนี่แน่ แล้วยังไงครับ เอาไว้แยกแยกประเภทสัตว์เหรอแค่แยกประเภทเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ เราสามารถทำรางใส่อาหารกับใส่น้ำเนี่ยเพิ่มได้ เอ้ยผมว่าเราทำไอเดียคุ้มเลยนะเพราะว่าพวกสัตว์เนี่ยมันจะได้ไม่ต้องมาแย่งกินกันก็คือจะได้หมดช้าๆหน่อย ไอ้นี่เกะกากกูอีกแล้ว เอาแล้วฉันจะลดโทษแกเลยอีกแค่ครึ่งวันเดียวฉันจะเอาไปขายเลยทำโทษโดยการเพิ่มเวลาตายเนี่ยนะช่วยไม่ได้แกทำให้ฉันหงุดหงิด <laughs> ไอ้นี่อ่ะสร้างเพิ่มอีกอันนึงแล้วกันครับนี่เราสามารถทำโรงไอ้นี่ได้ เออแต่ว่าออกหน่อยครับ ออกหน่อยครับ ไม่งั้นกูยิงมึงตรงนี้เลยนะกูยอมเสียเวลาขนก็ได้มึงออกหน่อยครับ อย่าเลยนะฉันแค่อ้วนไปฉันเดินไม่ไหวแค่นั้นเองก็ได้ ได้ ไม่ยิงกันก็ได้ไอ้พวกนี้ก็อุ้ยลุมมาอุด ลุมมาอุดเฮ้ย ฮัลโหล ขวางทางกูอยู่ ฉันจะให้เวลาแกสิบวิถ้าแกยังไม่รีบออกแล้วก็ หนึ่ง สองสิบนี่เด็กยิงทิ้งแม่ง ไป ออกไปข้างนอกกันบ้าง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยตายตายสองตัวเลยเหรอ ไอตัวนี้มันโดนอะไรอะ หิวข้าวเหรอเอ้ยเดี๋ยว น้ำหมดเหรอไอ้นี่หิวน้ำ แล้วพี่ไม่ดื่มน้ำเหรอครับไอ้นั่นเดี๋ยวตายแน่ๆเลย ทำไมมันไม่ยอมดื่มน้ำอ่ะเฮ้ยกลับมาก่อน มาดื่มน้ำก่อน <laughs> มาดิ อย่าเพิ่งออกไป เฮ้ยแม่หมูผมตายสองตัวผมยิงตัวเดียวไม่ใช่เหรอ นี่มาดื่มน้ำกับพี่ดื่มน้ำไหมดื่มน้ำ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อร่อยนะ ซูซ่าแล้วไอ้ตัวนี้มันตายเพราะอะไรครับหิวเหรอหรือว่าปืนลั่นใส่โอ้โหแต่ว่าเนื้อ เห็นเนื้อแล้วอยากจะกรีดร้อง กรีดร้องตอนขนนี่แหละ สองตัวด้วย <laughs> กูตาย กูตายแน่ๆแล้วมันขวางผมมาผมออกจากบ้านไม่ได้มันเกะกะ เอ่อโหลด save ใหม่ดีกว่า <laughs> โหลด save ผมว่าถ้าเกิดให้ผมมาขนเนื้อสองรอบโดยการจัดเรียงเนี่ยก็ใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้ว ต่อหนึ่งตัวนะในการจัดเรียงเนื้อไม่เหนื่อยแทบลากเลือดโหลด save ใหม่มันดีกว่า ท่าดามาแล้ว ไม่เป็นไรแค่ทำโรงนามันไม่มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เท่ากับการขนเนื้อเป็นตันเลยหรอก เพราะงั้นนิดหน่อยเองเดี๋ยวเราแค่โหลด save จากตรงนี้ไม่เท่าไรนะดีกว่าขนเนื้อเยอะเลย ฮึบอ่าเสร็จแล้วเป็นไงมันไม่ยากเท่ากับมาขนเนื้ออีพวกนี้หรอกนะจากนั้นก็ทำโรงไอ้นี่แต่ขอ เคลียร์เคลียร์หน่อยเดี๋ยวไม่มาขวางหน้าประตูอีกหมูบอกเป็นไง ยิงกูทิ้งเหรอกูให้มึงลำบากโหลด save ใหม่เล่นเลยเป็นยังไงล่ะงั้นฉันจะเพิ่มโทษโดยการเอาแกไปส่งภายในอีกสองชั่วโมง ฮะ ล้อเล่นขี้เกียจขนเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวขอเคลียร์ลงนาก่อนเดี๋ยวเองค่อยว่ากัน ตอนนี้ขอเคลียร์ลงนาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน สรุปก็คือเวลาลงโทษของพวกแกก็คืออีกสองวัน ฉันจะส่งเอาไปขายเป็นหมูสเต็ก ตัดหน้าพี่หยิบขี้อ่ะเฮ้ยทำไมไอ้ตัวนี้มันไม่ยอมดื่มน้ำมันไม่ยอมกินอาหารด้วยไม่ดื่มไม่กินเลยเหรอ เดี๋ยวสร้างแป๊บปุ๊บ แล้วก็ เปิดปุ๊บแล้วก็สร้างตรงนี้รีบๆเลยเดี๋ยวไม่มาขวางอีก เดี๋ยวมันจะทำให้ฉันลำบากอะ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยสร้างนะครับเราสร้างแค่อันหนึ่งก่อนก็พอเพราะว่าผมว่ามันจะกินพื้นที่แล้วก็รกมากเลย แล้วก็วาง วางกระสอบข้าว เอาไปเติม เอาละ ฮึส เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันน้ำอันนี้ใส่อาหารนี่ แล้วก็ใส่อีก ฮึดเออใส่ไปสองก็พอแล้วก็น้ำด้วยน้ำน้ำจะบอกว่า รางอาหารผมบั๊กนะเช่นบั๊กแล้วมันมองไม่เห็นหลอดน้ำอะไรเงี้ย สวยเลย เออแล้วไอ้กระติกเหลืองก็ไม่ได้ซื้อ เอ๊ะหรือซื้อมาแล้ว ซื้อมาแล้วนี่ไง เออ มันจะได้เติมน้ำไวไงผมขี้เกียจไปเติมที่โบอ่ะ เออวางไว้ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ปุ๊บ สูด ตุ๊ด ตุ๊ด ตุ๊ดเออก็ไม่ได้ไวไปมากกว่าโบอ่ะเดี๋ยวเราค่อยทำอัปเกรดกังหันลมนะ ฉันว่าพวกแกจะมาจุกอะไรกันตรงนี้กันเนี่ย มันเกะกะฉันรู้หรือเปล่า อาหารตรงนี้ก็มีจะแย่งกันแดกทำไมปิดขังแม่งเลย <laughs> ขังนวงเหนียวปล่อยกูออกไปข้างในนี้มันยังไม่มีน้ำน่าปิดขังชั่วคราวอ่ะแล้วก็เติม ปุ๊บชิบหายแล้วมันมาตัดหน้าเฮ้ยมันยังไม่ขังฉันอืมวัวมันยังไม่แกล้ง ผมว่าต้องขังไว้อย่างน้อยๆแค่ประมาณสักสองตัวนะต่อหนึ่งกรง เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยแม่งมันแย่งกันดื่มแล้วมันจะมาขวางอยู่ที่หน้าประตูเนี่ยเนี่ยวัวบอกกูจะกินกินไม่ได้ ตะกละจริงๆดื่มน้ำแล้ว เอ้ยผมว่าไอ้รางน้ำนี้มันบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ยเพราะว่ามันไม่ยอมดื่มน้ำข้างในเนี่ย อ่าออกมาไอ้น้องออกมาออกมามาแล้วก็เอาไอ้เอาไอ้ตัวนี้เข้าไปแทน เข้าไปเข้าไปเข้าไป มึงไม่เกี่ยวไม่พอก่อนให้ไอ้ตัวนี้ดื่มน้ำก่อนโหน้ำมันบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย เนี่ยมันไม่ยอมดื่มน้ำไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้ก็ไม่ยอมกินอาหาร วัวก็ไม่ยอมดื่มน้ำกินอาหาร ไอ้เนี่ยผมว่ามันอาจจะบั๊กนะ คือมันก็มีอยู่ไม่เห็นเลยครับเดี๋ยวเติมน้ำตรงนี้ก่อน อ่าเพื่อความชัวร์เติมอีกทีดิ อืม เติมไปแล้วนะ ไม่ดื่มไม่กินกันหน่อยเหรอเดี๋ยวแม่งวัวตายอีกครับผมนี่ซวยแล้ว แล้วข้าวก็หมดแล้วด้วยเดี๋ยวขอเออไป save ก่อน <laughs> save ก่อนไม่อยากโหลดใหม่บ่อยๆอ่ะกูเหนื่อยส่วนไอ้กระติกน้ำวางไว้ด้านในเลยละกัน no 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 ไอ้นี่ก็แม่งแวบจะออกอีท่าเดียวไม่ออกไม่ออก ไม่ออกจะน้องจ๋าเปิด สลับสัตว์ที่อยากกินน้ำดื่มอาหารไอ้ตัวเนี้ย มันจะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรวะ ใครร้องอะไร อยู่น้ำเหรอ เขาไปเร็ววัวเนี่ยวัวมันไม่ยอมกินน้ำดื่มอาหารไอ้นี่ดื่มกินหรือเปล่าดื่ม ดื่มลดน้ำเพิ่มไหม ดื่ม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  อย่ากะ อย่ากะพะทำอย่างกับมึงพากูไปแดกเหล้ามันไม่ดื่มว่ะครับเอ้ยพี่เติมน้ำไปแล้วอาหารก็ไม่กินด้วย ไอ้นี่ก็ขวางไม่ให้เพื่อนกินเหรอมานี่ มานี่โอ้โหมันไม่ยอมไม่ยอมออกว่ะอยู่มานานไม่ยอมออกเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> หมายถึงเองอะกินมานานแล้วไม่ยอมออก เออแล้วไอ้นี่เข้าไปกินไหม เฮ้ยไอ้นั่นหลอดน้ำเพิ่มเปล่า หลอดน้ำมันมันเพิ่มเปล่าวะดูไม่ออก หลอดอาหารไม่เพิ่มเนี่ยมันไม่ยอมกินนะครับ เป็นอะไรวะไอ้ตรงนี้ก็ยังมีอยู่เนี่ย กินไหมกินไหมเพิ่มไหมเพิ่มไหม เพิ่มมาเพิ่มไม่เพิ่ม มึงจ้องมึงดมมึงจะอิ่มไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้เพิ่มไหมฮะ เฮ้ยเพิ่มนี่ไง อ้าวผมมีรางรางน้ำอยู่แต่มันมันไม่ยอมดื่มมันมาดื่มในกระติก What แล้วนี่ก็อุดหน้าประตูอยู่นั่นแหละมึงมันเกะกะชาวบ้านที่จะเข้าไปกินรู้เปล่า เออให้เพื่อนเข้าไปกินหน่อยมันบอกแหมทำบอกว่าอุดมึงจะว่ากูอ้วนเลยสิก็ใช่ ผมว่าอาหารมันบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ยไอ ไอเนี่ยมันไม่ยอมกินนะครับแต่ว่ามันดันมาดื่มน้ำตรงเนี้ยหรือไม่ก็ไปกินอาหารข้างในนู้นน่ะ ไอ้นี่ก็ อึดอัดอึดอัดอ๋อเสียงแบะนี่มันเสียงขี้แตก เพิ่มไหมอาหารอันนี้เพิ่มหรือเปล่าดูไม่ออกต้องเอาตัวที่มันหลอดเราเยอะๆเนี่ยต้องมาลองดู ไอ้นี่กินไหมดื่มหรือเปล่า กินกินกิน เพิ่มไหมหลอดอาหาร ไม่เพิ่มเนี่ยดูดิผมว่าแปลกๆ <laughs> ผมว่ามันแปลกๆแล้วนะผมต้องไปซื้อกระสอบมาเพิ่มว่ะครับซื้อกระสอบข้าวมาเพิ่มไอ้นี่จะตายแล้วเนี่ย อยู่อาหารแต่ยังนะน้องรอพี่ก่อนเดี๋ยวพี่ไปซื้อมาเพิ่มพอดีตรงนี้มันหมดแล้ว ว้าอ้า อ้า รถมึงจะทำอย่างงี้หมูกูจะตายแล้ว ไม่ อย่ามาชักช้ามึงเป็นเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย กูลงไปวิ่งเองดีกว่าไหมเนี่ย เร็วเข้า หมูกูมันจะอดอาหารตายมัน diet มันบอกพอฉันอ้วนแกก็เลยคิดจะเอาฉันไปขายฉันนะเพราะงั้นมันเลยคิดจะ diet มันจะ diet แน่ๆเพราะงั้นไม่ฉันไม่ยอมให้แก diet ฉันจะซื้ออาหารที่หอมและแปลกใหม่ให้แกมาแดกแทน <laughs> ให้แกอยาก แม่ค้าหมูผมหิว มันก็ซื้อข้าวสิ จัดไปข้าว ข้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหลายสิบก็ได้เออ แล้วเข้า ขนไปเลยยับยับ ตัวหนึ่งกำลังจะตายอ่ะส่วนอีกสองตัวมันกำลังเดินขวางทางหน้าประตูเพื่อไม่ให้อีกตัวนึงเข้าไปกิน มันคิดจะฆ่าเพื่อนมันน่ะ เออ ไปเร็วไปเลยล่าสัตว์เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ตังยังไม่ใช่ปัญหาเพราะถ้าเกิดหมูตายเนี่ยมันจะเสียทั้งเวลาและเสียตังค์ด้วย <laughs> เสียสองเด้งกับเสียเด้งเดียวเลือกเอาแล้วกัน แต่ว่าถ้าสัตว์วิ่งตัดหน้าผมผมก็จะล่ามันนั่นแหละเออ รออะไรแหละครับมันวิ่งมาโอ๊ยเอ้า อ้า ว้าย ชิบหายแล้ว ไม่ ไม่เป็นไร ฉันยกรถก็ได้ งอ คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้นะว่าผมมีพลังจิตว่าเฮ้ยหมูจ้าพี่มาแล้วดิบดิบรถอย่าเพิ่งตายฉันมาแล้วฉันมาแล้วเนี่ยมันจะเข้าไปแย่งอาหารกัน อ้าว เอ้า มันกินกันแล้วเหรอ หรือมันไม่ได้ bug แค่พวกมึง diet กันเฉยๆเนี่ย กวงติงนี่แหละคือผมว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมัน มันยังไงครับหมูตัวใหญ่มันเข้าไปไม่ได้อะผมสังเกตดูแล้วนะอ้าวเตะเตะเตะมีเตะหน้าเพื่อนผมลองสังเกตดูแล้วเนี่ยหมูตัวใหญ่มันเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันประตูแม่งเล็กเกิน แล้วหมูบอกกูอ้วนอ่ะเดี๋ยวเพื่อความสบายใจของของผมอีกทีแล้วกัน ผมจะแกะกระสอบตรงนี้เอาไว้อีกหนึ่งนะก็คือวางน้ำตรงเนี้ยที่ถังน้ำก็คือมันจะมาดื่มน้ำที่ถังน้ำด้วยนะแล้วก็กระสอบเปล่าตรงนี้แกะอ่ะนี่ ใครอยากกินก็กินเลยมีให้เลือกถึงสองจุดตรงนู้นกับตรงนี้ส่วนตรงนี้ไม่เหมาะกับการเลี้ยงหมูเป็นอย่างยิ่ง ผมว่าเหมาะกับการเลี้ยงไก่ซะมากกว่าเพราะว่า <laughs> ไอ้ตรงนี้เนี่ยหมูมันเข้าไปไม่ได้คือถ้าเป็นหมูตัวเล็กเนี่ยมันเข้าไปได้นะแต่ว่าคุณผู้ชมลองคิดถึงตอนที่มันอ้วนดิ มันออกมาไม่ได้ ประตูจะหนีบท้องมันเอ้ยต้องพูดให้ถูกท้องมันจะไปเบียดประตูเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยไม่เหมาะกับการเลี้ยงเลี้ยงหมู เลี้ยงหมูเนี่ยแค่ตรงนี้ก็พอแล้ว กับเลี้ยงวัวส่วนตรงนี้เลี้ยงไก่เออได้อยู่ตรงนี้คือห้องขังของนักโทษที่มันผลิตลูกมากเกินไปนะครับไก่ตัวเมีย <laughs> หรือไก่ตัวผู้ผมจะมาขังไว้ที่ห้องนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็สร้างได้นะแต่ว่าผมว่ามันจะมันจะเกะกะมากเลยเพราะงั้นผมเลยว่าสร้างไว้แค่สักอันหนึ่งก็พอเนาะ เออเดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้ตรงนี้เนี่ยคือผมอยากจะสร้างแค่ที่ใส่อาหารเนี่ยมันสร้างไม่ได้นะมันต้องสร้างไอ้ลงไอ้คุกนี่ก่อนไอ้คุกเนี่ยก่อนเสร็จแล้วเราถึงสามารถใส่ที่ใส่อาหารได้ อะไรกันครับทำไมต้องสร้างเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนั้นล่ะครับ ข้าวไก่หมดยังยังไม่หมดนี่ตัวเมียโตแล้ว ไก่ตัวเมียตัวลูกอะดิ เอาเป็นว่าแกเป็นแม่พันธุ์แล้วกันพอดีขี้เกียจซื้อใหม่ นี่ไงลูกมันโตมาอีกตัวแล้วเนี่ย มันฟักจริงๆด้วย ก็คือต้องให้แม่ไก่นี่เป็นตัวที่เขาเรียกว่าไปนั่งฟักไข่เนี่ย อ่าโอเค เออหมดไปอีกหนึ่งวันเนี่ย ยังเหนื่อย <laughs> ไม่ค่อยได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่แต่ก็ ขยายลงหน้าเสร็จแล้วนะครับโอเค ก็โอเคมันก็สำหรับเกม Ranch Simulator นะครับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้เลยกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ